สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็เอานะครับ ชื่อสุดาพรทองฉิมค่ะ ปัจจุบันก็เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนนะคะ วันนี้นะคะมีโปรเจกต์หรือว่ามีโครงการดีๆสำหรับพี่น้องชาวเกษตรนะคะ เพราะว่าตอนนี้เทรนอ่า เขาเรียกว่าปุ๋ยเม็ดแพงมากๆนะคะ เป็นการช่วยเกษตรกรให้เราอ่า ช่วยเกษตรกรนะคะ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนั่นเองนะคะ แล้วก็สำคัญสุดคือลดต้นทุนผลผลิตเพิ่มแล้วยังมีเงินปันผลนะคะ เหมือนรูปแบบสหกรณ์ให้สมาชิกหรือว่าหุ้นส่วนนะคะ หรือว่าคนที่ใช้ปุ๋ยด้วยนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูอ่าขอแนะนำนะคะ สินค้าหลักๆอ่าของ ของอ่าบริษัท Successmore นะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นอ่าตัวนี้ค่ะ Transform Soil นะคะ ปรับปรุงดินนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้พื้นที่ พื้นดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรด พอเป็นกรดปุ๊บเราใส่ปุ๋ยเม็ดลงไปแต่พืชดึงมากินมาใช้ไม่ได้นะคะ เหมือนเราหิวข้าวเนี่ย เราอยากจะกินข้าวมากๆเลยเราตักมาห้าจาน แต่เราก็กินได้แค่จานเดียวนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนปุ๋ยที่เราแบบใส่ลงไปเยอะๆ ไม่ว่าจะนาข้าวไม่ว่าไร่มันนะคะ ทุกอย่างคือเราใส่ปุ๋ยเยอะมากๆ แต่ว่าพืชดึงไปกินไปใช้นะคะบำรุงต้นบำรุงใบได้แค่นิดเดียว เพราะว่าดินเป็นกรดนั่นเอง Transform Soil ก็จะเป็นสารที่ปรับปรุงดินนะคะ ปรับดินจากกรดให้เป็นด่างนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้พืชนะคะสามารถดูด สารอาหารไปใช้เลี้ยงลำต้นได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าหนึ่งถุงนะคะอ่าหนึ่งกิโลเนี่ยใช้ได้ประมาณยี่สิบไร่นะคะ ประหยัดมากๆนะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะก็คือ ทรานส์ฟอร์มนะคะ ทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะ เป็นสูตรที่ออกมาเพื่อบำรุงรากลำต้นใบนะคะหนึ่งขวดนะคะ หนึ่งพันซีซีนะคะ ใช้ได้อยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ไร่นะคะ ประหยัดมากๆเลย รากลำต้นใบนะคะ ขวดนี้นะคะ แล้วก็ สูตรนี้จะเป็นทรานส์ฟอร์มสูตรสองนะคะ ตัวนี้จะช่วยเร่งผลผลิตนะคะ เหมือนค่าแป้งดีน้ำหนักดีนะคะทำให้ผลดกใหญ่ยาวนะคะ เกษตรกรที่มีปัญหานะคะ ใบไหม้ใบเหลืองลูกร่วง ดอกหล่นผลแตกนะคะ รับรองว่าใช้ทรานส์ฟอร์มซอย ของอ่าทรานส์ฟอร์มของเรานะคะ สามอย่างนี้นะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาให้เกษตรกรได้ดีมากๆสำคัญคือนะคะ ตอนนี้ก็มี เอ็น พี เค แบบน้ำมาให้ด้วยนะคะ ก็ลักษณะขวด เอ็น พี เค ก็จะเป็น เป็นขวดหนึ่งลิตรเหมือนกันนะคะ ซึ่ง เอ็น พี เค ก็คือเป็นปุ๋ยน้ำ ถ้าเปรียบเสมือนคนป่วยก็คือเหมือนให้น้ำเกลือเลยนะคะ เพราะว่าบางทีพืชป่วยเนี่ย อาการป่วยของพืชก็คือแบบใบไหม้ใบเหลืองใบหงิกใบงอนะคะ ลูกร่วงดอกหล่นผลแตกเนี่ย ก็คือ ทรานส์ฟอร์มของเราเนี่ยก็คือจะใส่ธาตุหลักธาตุเสริมพร้อมให้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาพืชได้ตรงจุดมากๆเลยนะคะสำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะคะสำหรับคนที่ใช้ทรานส์ฟอร์มแล้วนะคะ ก็อยากจะให้มีปันผลจากบริษัท เพราะปัจจัยหลักที่คุณหมอนายแพทย์สิทธิวีเกียรติชวนันท์นะคะ แล้วก็ ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรท่านจัดตั้งบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนขึ้นมา ก็เพื่อช่วยให้ คนที่ จนๆเนี่ยให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณหมอกับอาจารย์นพก็เคยจนมาก่อนนะคะ อย่างอย่างอาจารย์นพเนี่ยเคยแบบต่อยมวยส่งตัวเองเรียนนะคะ ซึ่งตอนนี้ท่านก็จะ เรียกว่ามีคนติดตามเยอะมากๆ ด้วยแนวคิดด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี ที่แบบ ทำให้เรา เขาเรียกว่าสร้างแนวคิดดีๆนะคะ ในการดำรงชีวิตอยู่นั่นเองนะคะ ก็ อาจารย์นพเนี่ยเป็นเจ้าของคอร์สวายที่ทำให้เราเข้าใจว่าเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่อใครอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือ ทุกวันเนี้ยนะคะ ก็อย่างที่รู้ว่าข้าวยากหมากแพงนะคะ ปุ๋ยแพงเนี่ย ทีนี้เราจะมาแก้ปัญหาแพงปุ๋ยแพงด้วยนะคะ เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยหนึ่งกระสอบใช่ไหมคะหนึ่งกระสอบก็ใช้ ราคาประมาณตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ แต่ว่าของ Successmore เองเนี่ย ราคา รวมเบ็ดเสร็จชุดนี้แล้วนะคะ แล้วก็มี เอ็น พี เค ให้ด้วยนะคะ เอ็น พี เค จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกใหม่นะคะ ก็ลักษณะขวดคล้ายๆกันค่ะ เอ็น พี เค คือเป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยก็คือออกใหม่เนี่ยทั้งชุดเนี่ย ทำบัตรส่วนลดทำอะไรให้ด้วยนะคะ บัตรส่วนลดทำให้เนี่ยก็คือแถมประกันอุบัติเหตุด้วยแสนหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้ล่ะก็คืออยากให้เกษตรกรทุกคน เอาไปใช้นะคะ ต้นทุนปุ๋ยอยู่ที่ประมาณ ตั้งแต่ ถ้าถ้าคิดสิบไร่นะคะสิบไร่คืออย่างนาข้าวสิบไร่เนี่ย ต้นทุนปุ๋ยถ้าใช้ถ้าใช้ปุ๋ยทั่วๆไปนะคะ ปุ๋ยเม็ดก็ตกประมาณหนึ่งหมื่น สองพัน ห้าร้อยบาทนะคะ เพราะว่า ราคาปุ๋ยเม็ดจะอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะ อ่าถ้าถ้าปุ๋ยเม็ด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่านะคะ ปุ๋ยเม็ด หนึ่งสองห้าศูนย์คูณสิบ หนึ่งไร่หนึ่งกระสอบนะ คูณสิบก็เท่ากับว่าต้องใช้เงินถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะคะ แต่ถ้ากับ Successmore เองนะ สินค้าครบชุดที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็คือ พร้อม member เลยนะคะ ก็ตกแค่นะคะ ขอจิ้มเครื่องคิดเลขหน่อยค่ะ อ่า ทรานส์ฟอร์มซอยนะคะ ราคา ราคาต้องเปิด member นะคะ เปิด member หรือทำบัตรส่วนลดอ่ะสามร้อยบาทเนี่ยก็คือจะแถมประกันอุบัติเหตุให้เลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ต้องรีบใช้นะคะ อ่าทำบัตรส่วนลดหรือเปิด member เปิดสมาชิกเป็นหุ้นส่วนกับ Successmore แค่สามร้อยบาทนะคะ แล้วก็บวกกับ Transform Soil สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ บวกกับ Transform จุดหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ Transform สูตรสอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ เอ็น พี เค หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็บวกค่าส่งนะคะ บวกค่าส่งด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ สี่พันแปดร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยหารไปเลยค่ะ หารสิบนะคะ เพราะเราใช้ได้สิบไร่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มจนเก็บเกี่ยว ก็คือต้นทุนปุ๋ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อไร่นะคะ สี่แปดสี่ บาทต่อไร่ อ่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาเรียกว่านะคะ เห็นไหมคะ เห็นแตกต่างไหมเอา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลบกับ นะคะ สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทต่อไร่เนี่ย ก็เท่ากับว่าประหยัดเงินได้ไร่ละ เจ็ดร้อยหกสิบหก บาทนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบหก บาทเนี่ย คูณกับสิบไร่นะคะ ก็เท่ากับว่าประหยัดเงินได้ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบ บาท นะคะ ลดช่วยลดต้นทุนต้นทุนปุ๋ยได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในการใช้ทรานส์ฟอร์มของเรานะคะ หรือว่าของบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนนะคะ บริษัทมีความมั่นคงนะคะ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็มีโรงงานเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Successmore เพื่ออะไร เพื่อจะรับปันผลคืนจากบริษัทในรูปแบบสหกรณ์นะคะ ทีนี้เราจะมาบอกว่าถ้าเกษตรกรใช้ดีแล้วบอกต่อจะมีรายได้เข้ามายังไงนะคะ อ่า อ่า อย่าง อ่า ปิดไปแล้วนะคะ หนึ่ง หนึ่งชุดเนี่ย อ่า หนึ่งชุดเนี่ย ก็ ก็เรียกว่าได้ตำแหน่ง ตำแหน่ง ซุปจากบริษัทเลยนะคะ คิด คิดที่ อ่า ขั้นต่ำคือ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนนะคะ หรือว่าตำแหน่งซุปนะคะ อ่า นะคะ ก็คือหนึ่งชุดเนี่ย สินค้าทุกตัวจะมี จะมีคะแนนอยู่นะคะ หนึ่งชุดเนี่ย ตีไปเลยว่า อ่า ท่านเป็นซุปละ เป็นตำแหน่งซุป เป็นหุ้นส่วนกับ Successmore ซึ่งสามารถเริ่มต้นที่จะมีรายได้ได้แล้วนะคะ ก็ สี่พัน กว่าบาทใช่ไหมคะเมื่อกี้ ซื้อปุ๋ย พูดง่ายๆเราซื้อปุ๋ยไปใช้นั่นแหละ สี่พัน แปดร้อยสี่สิบ บาท นะคะ ทีนี้ปุ๋ยสามขวดเนี่ย ก็คือเพื่อนแต่ละคนเราก็ไปแนะนำเพื่อนนะใช่ไหมคะ เพื่อนเราอาจจะชื่อใน ใน A ใน B นะคะ เพื่อนอาจจะชื่อ A ชื่อ B อันนี้เป็นตัวเรานะคะ ตัวเรานะคะ ของเราก็คือซื้อปุ๋ยไปใช้เราจะได้มาได้คะแนนจากการซื้อปุ๋ยไปใช้ก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนนะคะ แล้วไปแนะนำเพื่อนมาเพื่อนชื่อ A ชื่อ B นะคะ เราใช้ดีแล้วก็บอกต่อเพื่อนนะคะ อ่า A B ก็ซื้อปุ๋ยไปใช้เหมือนกัน อ่า ปิดตำแหน่งซุป อ่า ก็เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนเหมือนกันนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนนะคะ เพราะว่าปุ๋ยก็จะมีคะแนนให้นะคะ อันนี้เรามีเพื่อนสองคนแล้วใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนสองคนเนี่ยก็ไปแนะนำต่ออีกนะคะ เพื่อนสองคนก็ไปแนะนำต่ออีกนะคะ อันนี้สมมติว่าเราใช้ดีแล้วเราก็เจ็ดวัน เจ็ดวันเราแนะนำเพื่อนได้สองคน นะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนเราไปแนะนำต่อนะคะแนะนำญาติ เชื่อว่าหนึ่งคนอ่ะมีเพื่อนมีคนรู้จักมากกว่าสองคนแน่นอน นะคะ เราก็ไม่ ไม่เอาเยอะนะคะเอาเอาแค่สองคนนี่แหละหนึ่งคนแนะนำบอกต่อสองคนหนึ่งคนแนะนำบอกต่อสองคนช่วยกันแบบนี้นะคะ ก็เราจะมีปันผลคืนจากบริษัทยังไงนะคะ คืนนะคะ อ่า เราจะมีปันผลคืนจากบริษัทยังไงนะคะ ทุกคะแนนที่ขึ้นมา อ่าคะแนนฝั่งนี้ใครซื้อกินซื้อใช้ อ่าซื้อปุ๋ยไป หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนฝั่งนี้ซื้อไป สองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนแบบนี้นะคะ คือหลักๆแล้วไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่มาสมัครต่อหรือว่ามาสมัครทีหลังเราไม่ว่าเราจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ช่างนะคะอยู่ไทยพม่าลาวกัมพูชาเวียดนามสิงคโปร์มาเลนะคะแล้วก็กำลังจะเปิดฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เขาซื้อปุ๋ยไปใช้เนี่ยเราก็ยิงปันผลด้วยนะคะ คะแนนฝั่งนี้ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ตัวนี้คะแนนตรงนี้ไม่จำกัดชั้นนะคะทำได้ถึงเมื่อไหร่บริษัทก็จ่ายเมื่อนั้นนะคะฝั่งนี้ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย ฝั่งนี้ขึ้นมา สองพันสองร้อยห้าสิบ บริษัทก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เลยนะคะหกร้อยบาทนะคะ นะคะฝั่งนี้ขึ้นมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ฝั่งนี้ขึ้นมา สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ บริษัทก็จะจ่ายให้ หกพัน บาท นะคะ ฝั่งนี้คะแนนขึ้นมา แสนห้านะคะ ฝั่งนี้คะแนนขึ้นมา สองแสนสองหมื่นห้าพัน บริษัทก็จะจ่ายให้พี่ๆน้องชาวเกษตรกรเลยนะคะ หกหมื่น บาท อ่า ถ้าสมมุติฝั่งนี้ขึ้นมาล้านห้า ฝั่งนี้ขึ้นมาสองล้านสองแสน ห้าพัน นะคะ ก็คิดเป็นเงิน หกแสนบาท คือเป็นการ ปันผลจากบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนนะคะ อันนี้เป็นแผนการตลาดที่บริษัทมีอยู่แล้วนะคะ คือทำได้ก็จ่ายตามนี้แน่นอนนะคะ ทุกคะแนนเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าไม่จำกัดชั้นไม่จำกัดประเทศนะคะ ทุกคนที่สมัครทีหลังเราเนี่ย คะแนนขึ้นหาเราทั้งหมดนะคะ ซึ่งบริษัทจ่ายสูงสุดในข้อนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อย รอบนะคะ หนึ่งพันหกร้อย คูณ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ถ้าคะแนนฝั่งนี้ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย ฝั่งนี้ขึ้นมา สองพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้เขานับเป็นหนึ่งรอบนะคะหนึ่งรอบจ่าย จ่ายรอบละหกร้อยบาท หกร้อยบาทต่อรอบ นะคะหนึ่งรอบจ่ายหกร้อยบาทนะคะปันผลคืนหกร้อยบาทนะคะ จ่ายสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรพี่น้องเราถ้ารวมกัน รวมกลุ่มกันกินใช้ปุ๋ยต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเนี่ยทุกคนก็จะมีโอกาสรับปันผลรายได้จากบริษัทสูงสุดถึง เก้าแสนหกหมื่น บาทนะคะ ไหนๆก็ต้องใช้ปุ๋ยเกษตรกรเราต้องใช้ปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้ใช้ยังไงให้มีรายได้ก็ถ้าสนใจนะคะอยากใช้ปุ๋ยอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็อยากมีปันผลคืนก็ยินดีให้ข้อมูลยินดีแนะนำนะคะบริษัทมหาชนนะคะมั่นคงแน่นอนนะคะทุนจดทะเบียนสามร้อยล้านอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าทำได้จ่ายจริงเพราะว่าข้อนี้นะคะ มีคนทำได้แล้วถึงสิบห้าคนสิบห้ารหัสอะไรที่คนทำได้เราก็ทำได้นะคะเพราะว่าเป็นคนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เกษตรกรพี่น้องเราลืมตาอ้าปากได้นะคะบางทีทำนาข้าวน้ำท่วมก็คือไม่ได้อะไรแล้วแต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยที่ Successmore เราก็จะมีปันผลคืนแบบนี้นะคะ ก็ หวังว่านะคะพี่น้องเกษตรกรนะคะจะเป็นเกษตรกรที่ยิ้มได้นะคะไม่ใช่ว่าเราเซ็นปุ๋ยเข้ามาแล้วพอเก็บเกี่ยวแล้วก็ขายข้าวขายมันก็ไปจ่ายค่าปุ๋ยก็คือแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมารวมกลุ่มกันค่ะคือ คือมันต้องใช้อยู่แล้วปุ๋ยแต่ใช้ยังไงจะมีปันผลคืนก็ยินดีให้ข้อมูลยินดีเป็นที่ปรึกษายินดี แก้ปัญหาปุ๋ยแพงให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆคนนะคะขอบคุณมากค่ะสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ก็หวังว่าจะด้วยจะได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็เป็นเกษตรกรยิ้มกันทุกๆคนเพราะมีปันผลคืนจากบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนให้พี่น้องเกษตรกรทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ